สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนวันนี้ครูพรอนุบาล2มาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ครูพรจะให้เด็กๆรู้จักกับเครื่องหมายบวก เครื่องหมายบวกเอามาทำอะไรกันคะ เอามารวมกันถูกต้องค่ะ แล้วก็มีเครื่องหมายอีกหนึ่งเครื่องหมายนะคะคือเครื่องหมาย เท่ากับอันนี้ถ้ามีสองขีดจะเรียกว่าเท่ากับ นี่ครูพรให้เด็กๆนับภาพใส่ตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมแล้วแสดงผลรวมแสดงผลรวมคือเอามาบวกกัน พอมีมาให้เด็กๆ4ข้อ ข้อที่1เด็กช่วยคุณพอนับนะคะช่วยกันนับส้ม1 2 3 4นี่ได้เท่าไหร่คะได้4แล้วก็ใส่เลข4ลงไป ไปมาบวกกัน1 2 3ได้เลขอะไรคะ เลข3ทีนี้เรามาแสดงผลรวม นับทั้งหมดเลย1 2 3 4 5 6 7ได้เท่าไหร่คะได้7ใส่เลข7ต่อไปข้อที่2เด็กช่วยกันนับ1 2 3 4ได้เท่าไหร่คะได้4ใส่เลข4ต่อไปมาบวกกันข้างหลัง1 2 3 4ได้เลขอะไรคะได้เลข4แล้วก็ใส่เลข4ลงไป นี่เด็กๆแสดงผลรวมด้วยค่ะ โดยนับรวมกันทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8ได้เท่าไหร่คะได้8ใส่เลข8ต่อไปข้อที่3เด็กดูสตรอเบอรี่ อันแรกสตรอเบอรี่มีกี่ลูกคะช่วยกันนับ1 2 3 4ได้เท่าไหร่คะ ได้4ใส่เลข4นี่ดูข้างหลัง มีกี่ลูกช่วยกันนับ1 2เท่าไหร่คะได้2ใส่เลข2ทีนี้มาแสดงผลรวมนับรวมกัน1 2 3 4 5 6ได้เท่าไหร่เอ่ยได้6ใส่เลข6ต่อไปข้อที่4อันนี้ช่วยกันนับมะม่วง1 2 3 4ได้เท่าไหร่คะ ได้4ใส่เลข4ต่อไปดูข้างหลังช่วยกันนับข้างหลังด้วย1 2 3 4 5ได้เท่าไหร่คะได้5ใส่เลข5 นี่เราแสดงผลรวม เดี๋ยวนับทั้งหมดเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9ได้อะไรคะ ได้ 9 ใส่เลข 9แล้ววันนี้คุณพอจะมีการบ้านให้เด็กๆ 5 ข้อนะคะ ในสมุด คุณพอก็มีการบวกเลขเพียงเท่านี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ